เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาแล้วกับ Thief Simulator part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่สองแล้วกันนับอันนั้นเป็น part ที่หนึ่งเออนับใหม่มาหมดเลย <laughs> เอาละครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของเราต่อจากนี้ก็คือตรวจสอบกล้องวงจรปิดกรีนวิวที่บ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นบ้านของครอบครัว จอห์นสัน จอห์นสันที่ขายพวกเครื่องสำอางนั่นวัตสันให้ไปดีกว่าวะเออ อยู่ทำไม ตัด อ่าไปกรีนวิว อ่ามาแล้วครับผมใกล้ๆนิดเดียวเอง ต้องตัดไฟก่อน ฮึบ เอาขึ้นเออ ตึกตึกตึกอ่าโอเคเรียบร้อย เอากดอีไม่ติดวะ โอเค อ่าทางเข้าบ้านมันอยู่ตรงนู้น go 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 ฮึบ อืม อ่ามา โอ เค กล้องพังอยู่แล้วใช้ไงอุปกรณ์แฮกอะ ใช้ไงวะ หรือต้องเอาออกมาเดี๋ยวนะ เอาใส่คีย์ลัดดูดิ ช่องลัด อ่าอุปกรณ์แฮกโอเค เอ๊ะใช้ไง ใช้ไงหรือแบบเราต้องร้อยไฟติดนะ ติดไฟกันดิ คนเพียบเลย อืม โอเคลองดูดิ น่าจะมันกล้องมันก็จะเห็นเราดิทั้งนั้นอะ เอา เอาสาม โอเค
You know to wipe a mobile, right?
แกเคยรีเซ็ตโทรศัพท์ไหม ล่ะ
Say that you do.
นั่นแหละที่แกต้องทำ เออ นั่นไงต่อ ขโมยแท็บเล็ตที่มีข้อมูลสำคัญอ๋อคุณต้องเปิดอ๋อแล้วอยู่ในนั้นซะด้วย อ๋อนี่คือระยะที่กล้องเห็น อ๋อโถเอ้ยกูเออเปิดไฟก่อน กูโง่ งานห้าร้อยสิบบาท โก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  ปิด ไป เป็นแท็กซี่นี่เอง นี่ไม่ยืนออกอะไรกันหน้าบ้านวะเนี่ย โอเคไป ฮึบ มันมีคนอยู่ในบ้านไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนแล้วอยู่ไหนวะไม่อยู่กันเหรอ ไม่อยู่ นี่ไงแท็บเล็ต ฮึบ โอเคมาดู โอเคสามสิบเก้า อึ๊บ โอเคสามเก้ายี่สิบแปด โอเคง่ายนิดเดียวเรียบร้อย อ่า ได้แล้วแท็บเล็ต นี่สำคัญ อุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ เปิดดูชั้นก่อน มันไม่มีคนอยู่ใช่ไหม มีคนอยู่ก็เดินชิลดีอย่างเงี้ย มีอะไรบ้างเปิด เปิด ข้างล่างมีอะไรบ้างวะ เก็บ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  โอเคไปโอนเอา มีอะไรเอาแม่งหมดอะ นี่ใช้เท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดสิบบาท เก้าสิบก็เอาอันนี้แล้วกัน ไปดูข้างบนนี้ดีกว่าไม่มีใครอยู่ สบายอยู่ ถ้ามีก็สวยอ่า สิบเปิด เปิด เก้าสิบวิ เปิด เอาเดี๋ยวมองไม่เห็น เฮ้ย โอเคหูฟัง เปิดเปิด มีอะไรไหม โอ้ยอันนี้อันนี้เท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ดบาทไม่เอาขี้เกียจขน แค่นี้กระเป๋าจะเต็มแล้ว มา ไม่มีอะไร โอ้มากระจอกเหรอวะ นี่เท่าไหร่อ่ะโอ้ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าสิบบาท ห้าสิบโอเคปะ นี่ก็ยังยังดียังได้นี้ ยังดีเว้ย โอเคไม่มีใครด้วย ทำไมกันนี่ คืออะไรทำอะไรไฟแดง แล้วทำไม เอาแล้วนั่นทำไมเดินอย่างนั้นอะ เอาไปดีกว่า ครอบครัวจอห์นสัน แสบตาไหมปิดไหมเออ ก็แสบไปดีแหละมองไม่เห็นวางก่อน เปิด โอเค ปิดปิดเออ กลับบ้าน ชื่อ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  เอาผิดทางผิดทาง โอ้ ว้าง่ายนิดเดียวเอง เว็บ อ่าไปบ้านก่อนจ้าเราจะไปแฮกก่อน นี่ เอสเชีย ไป อ่าว่าง่าย เอาล่ะ
It's time to check your hacking skills.
ตรวจสอบทักษะการแฮกของแกซะ และอุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วยล่ะ
Make sure you buy the right tools.
โอเคจ้าจ้า เราเราซื้อมาแล้วดิเออเราซื้อก่อนมึงสอนอีก เลือก อ่าข้อแฮกคือทางออกไปทางนู้น เดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้ มัน rotate ใช่อ๋อ rotate ใช่ตรงนี้ นี่จะไปทางนี้ได้ อ่าทางนี้ อ่าให้เปลี่ยนเรียบร้อย โอ้โห โอเค
Good work.
เยี่ยมเลย เราไม่มี เวลาแล้ว
At this rate, we'll be done with you in no time.
ส่ง มาทั้งเลยให้ ทันที่ตลาดมืด
Now, send me the tablet on Black Bay.
อ่าฮะตลาดมืด จะไปส่งที่ไงตลาดมืดวะ ในเรื่องส่งแท็บเล็ตไปที่ตลาดมืด เนี่ยหรอ มันเคยเห็นคำว่าตลาดตลาดมืดนี่ไง นะวะ ได้เท่าไหร่สิบหกบาทนะอ้าวขายก็ได้ อิเล็กทรอนิกส์ ไมโครเวฟเฮ้ย ขายดิ นะวะ อ๋อนี่ไง โอเคใช่ไหม อ่าเรียบร้อย
You know they buy car parts on Black Bay, right?
แกรู้ใช่ ไหมว่าเขาซื้อชิ้น ส่วน รถที่ตลาดมืดกัน
But you gotta skill up if you want something to sell.
แกต้องมี ทักษะถ้าแกอยากจะหามาขายโอเคทักษะอะไร อ่าเรียน skill ขโมยรถหนึ่ง ขโมยรถ เรียน skill ขโมยรถ เนี่ย นี่ไง ขโมยรถหนึ่งอ่ะเรียน ตามไป
It's best to learn from practice.
มันจะดีกว่าถ้าลองทำของจริง
I know an old car you could bring in.
ฉันว่ารถเก่า ที่แกจะไปขโมยมาน่ะ
You know,
มันน่าช่วยแกได้นะ
for maintenance.
โอเค อ่าฮะ คือ ต่อไฟตรงรถ รถเก่าๆสามารถต่อสายตรงเพื่อสตาร์ทได้โดยที่ ใต้พวงมาลัยเชื่อมต่อสายเคเบิลให้ถูกต้องโอเค ขโมยรถอ่า ขโมยรถโบฮอนแปดเก้าเอ้ยแปดหกคลาสสิกกินวิวหนึ่งศูนย์สี่เอาไปเลยอย่ารีรอ อันนี้ขอแบบเดินเรื่องเร็วๆสุดๆโอเคเราจะจอดรถตรงนี้ ปึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่นอนไม่นอนไม่นอนอะไรทั้งนั้นแหละเมื่อกี้เผลอกดตัว อี ด้วยไง เพราะความไม่ประมาท อ๋อติดอะไรอ่ะโอ้โหคือแค่นี้ก็ติด เราเข้าทางหลังบ้านดีป่าวะ ฮึบ ฮึบ อืมอืมอืม เฮ้ย โอ้โหควรจะลง หามึง โอเคเข้ามาแล้วจ้า มีใครอยู่วะ ฮึบ ฮึบ โอเค อ่าได้ยัง น้องทำไงวะ โอเค เปิดช้า นี่คืออ๋อมีคนอยู่อยู่นี่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ ย่องย่อง เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้ เราต้องเงียบ เดี๋ยว โอเคมันไม่รู้มันไม่รู้ โอเครถคันนี้นี่เองนะจ๊ะ ปิดประตูก่อน เราขึ้นไงวะ มันไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยิน ปืน อ๋อปืนสำหรับกุญแจรถไฟฟ้าเย่ มึงก็ไม่บอกกูให้กูซื้อ ไอ้วินนี่ไอ้ฮาลาก <laughs> มึงไม่บอกกูวะ โอเค เช้าแล้วด้วย โอเค มึงไม่บอกกูบักฮา ไปไปแล้วเว้ย เจ้าของบ้านได้ยินแล้วกูออกมาแล้วเว้ย เออเป็นคนสอนกูภาษาอะไรเนี่ยไหนว่าดูดิเท่าไหร่วะ ล็อกกุญแจรถ ไม่ใช่อ่า นี่ไง ปับ ปับ แปดแปดแปดพัน เอาจริงอะ แปดพันเลยนะ โอ้ what the fuck นี่ว่ารวยนะ อือหือ แปดพันเลยอ่ะ ฟาร์มที่ไหนดีวะ มีแบบ <laughs> งานงานอะไรให้ทำปะวะ ตู้จะหางานเออเนี่ย ห้าร้อย ขโมยอะไรอะทำลายหรือขโมยภาพ รับงานนี้ดิ โอ้ฟาร์มก่อนเลย <laughs> โอ้ ไป สองร้อยสี่สิบวินาที เฮ้ย เอ้า มีเจ้าของบ้านแล้ว นี่นะกระจกก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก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 ไงวะ เออ โอ้โห หัวรถ อันนี้คืออะไรปีนได้เหรอ What เดี๋ยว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  ไปแล้ว คือไม่อยู่บ้านเสร็จตู เร็วเร็วโอ้โหกว่าจะได้ ขโมยหรือทำลาย เจ้าของบ้านดีแล้วกูก็ไม่อยู่แล้วครับพี่ ไปแล้วโว้ย มาดูงานกันดีกว่า รับงานทีเดียวเลย อ่าโอเคเอาแค่นี้ก่อน มาเรารับงานมาเพียบเลย อ่าเราดูงานก่อนนะ ในครอบครัวสมิธงานเรา ทำลายแก้วไวน์กับทำลายหน้าต่างชั้นสองโอเค ไป let's go เปิด เปิด ไหนวะ นี่เหรอ โอเค ไปเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวติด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  ครบแล้วครบแล้วไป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  รีบออกรีบออกรีบออก มาทางนั้นกูออกทางนี้ เรียบร้อยแล้ว อ่าตอนนี้เรามีตังค์ห้าพันหกแล้วโอเคอีกไม่ไกล นี่ทุบจานนะ โอเคไปนี้ บ้านอ่า หนึ่งศูนย์สอง go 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 เรียบร้อยอุ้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 ย มือลั่นเกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ ไปเดินกลับไปเดินกลับไป ไอ้หนุ่ม หนุ่มเออ ไม่กินหรอก โอเคเสร็จแล้วงานแรก ไปงานที่สอง ไป เอ้า ไม่เห็นเฉยครับ เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยไปภารกิจต่อไปเลย หกพันสี่แล้วอุ้ยเหลือพันหก แม่งได้แปดพัน แค่หมุนหมุนผมไม่รู้หลักการทำไงก็หมุนไปเหอะอ้าย มือแม่งชอบลั่น โอเค โอเคโอเค ต่อไปทำลายโคมไฟ เฮ้ย เอาวะอยู่ดีก็ทางสะดวกเฉยเลย โอเคอยู่ไหนกันวะ ปั๊บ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  ฮึบโอเคไม่รู้ทางไหนไม่รู้แต่กูรีบเข้าดีกว่า หมุนหมุนได้ยังโอเคหมุนอีก โอเค โอเคเหมือนจะทางสะดวกแฮะ โอ้สะดวกก็เฮียแล้ว ชักแม่งมันนะวะ ไหนไหนไหน โอเค โอ้ยติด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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว จ้าเอ๋ ไปแล้ว อืมนี่แหละ เอางี้แม่งเลย เอ้ยเดี๋ยวติดอะไร โอเคพร้อมแล้ว โอ้ย แม่งเอ้ยกว่าจะปล้นได้ วิ่งผ่าเข้าไปแม่ง สายไม้ตั้งแต่หลุดตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เยี่ยมไปเลยกูแล้วกูพูดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ อ่าโอเคช่างมันเถอะ เฮ้ทุบโถส้วมสามร้อย อ่าหนึ่งศูนย์เจ็ดอยู่นู่นนะ เนี่ยนอนตามทุ่ม อยู่ในบ้านกันซะด้วย ชึบ เออมันหันหน้ามาทางนี้ปะวะ มันจะไม่หัน โอเคไม่น่าเห็น เอาละทุบโถส้วมห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย นี่นี่ไงเรา เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแหลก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  โอเค เนี่ยทีเดียว ไปเว้ย ออกเลย <laughs> กูเล่นอย่างนี้แหละ โอเคไปละโอเคแค่นี้แหละ ไป ขี้ไงเนี่ยโถส้วมแตกเนี่ย มันจะเห็น นั่นเหรอ มันต่างกันสองถูกเปิดทิ้งไว้อ๋อ อ๋อแล้วก็ปีนขึ้นทางนี้นะ อ้าวไม่มีถุงมือปีนป่ายแล้วกูเก็บถุงมือปีนป่ายไปไหนวะ เดี๋ยวกูยังไม่ได้ซื้อ ฮึบ อ้าว ไม่มีใครอยู่อ่ะ โอเคก็ได้ยินยังไม่ขึ้นมา มีอะไรขโมยไหม ตึ๊ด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 ช่างมันดีกว่าเราจะไปเดินดำเนิน quest หลักกันคลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะขอแค่ขโมยรถก่อนโอ้ยเอาขึ้นแล้วกดไม่ตรงมันแม่งก็ไม่ยอมกดให้เลยนะไปครบสักทีแปดพันมาแล้วไหนเออซื้อเหลือสองร้อยเลยไปเว้ยขโมยรถอ่าหนึ่งศูนย์สี่ไปล็อก quest ไปก่อนอ่าหนึ่งศูนย์สี่ครับขโมยรถฮึบมาแล้วครับหนึ่งพันหนึ่งหมื่นไม่ได้เหรอไปรถกากไงเนี่ยโอ้ยครับอืมอืมอยู่อยู่อยู่ยังไงวะโอเคไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคอยู่ข้างล่างเสร็จเราแล้วต้องเปิดประตูด้วยไหมเนี่ยหรือประตูมันจะเปิดเองเดี๋ยวมันมาไหนวะโอเคอยู่ข้างล่างเดี๋ยวอย่างนี้เหรอเนี่ยได้แล้วเข้าไปมองไม่เห็นอะไรเลยไหนวะไหนอะโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นสายโอเคมันต้องดูยังไงวะเดี๋ยวนะอันนั้นสิอ๋อเอาแล้วไงต่อไปเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยยังยังยังลองเปิดประตูก่อน โอเค คือรถ ไปดิพวก เร็ว ไป สตาร์ทดิ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า รถเป็นไรอะ เอ้า อ๋อ นึกกูต้องทำใหม่อะเนี่ย เออ ไหน เออ ไป เออ <laughs> กูว่าแล้ว โกโกโก โอเคอยู่ข้างล่างพนมหน้ามน อืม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  โอเค อ๋อสายสีเหลือง แต่มันต้องดูยังไงวะ เปิดวิทย์ลม ไปเร็ว โอ้ย โอ้โห อ๋อเอามันก็ถูกนี่ไม่ถูกไม่ถูกไงวะ ฮัลโหล เออ ไป เร็ว โอ้งงดูยังไงวะ ไอตอนต่อไฟแหละ อึบอึบซิกแซกซิกแซก ฮึบ โอเค ฮู้พอจะได้ อืม อ๋อจะเริ่มใช้ skill ตกลงโอเค โอเคมาแล้ว
Now you're ready for the real deal.
เอาล่ะ แกคงพร้อมสำหรับ งานจริงๆเสียทีเอานี่ นี่งานปลอมหมดเหรอ
You keep this up and you'll be a debt-free man.
ทำตามนี้เราจะ ได้ อ่าจะไม่ดีค้างอะไรกัน อีก
We left a box by your gate.
เขาเตรียม กล่องไว้หน้าประตู
Pick it up.
หยิบมาสิ กล่อง ไหนวะกล่อง กล่องแล้ววะ เนี่ย
Go to Richie R two oh four and stick it in his bedroom drawer.
ไปที่ จี อาร์ สอง ศูนย์สี่เอามาใส่ในลิ้น ชักห้องนอนของเขา
And don't let him see you.
แล้วย้อนเขาเห็นแกล่ะ โอเค เอาละครับผมสำหรับ Thife Simulator เราก็ ในสุดเราก็ได้ไปดำเนินแผนที่ใหม่ก็คือเหมือนเราแบบฝึกหัดก่อนนะไอหนึ่งศูนย์หนึ่งพวกไอบ้านเลขที่หนึ่ง ตอนนี้จะได้เริ่มงานจริงๆสักที โอเค ตอนนี้เรามีของที่เอาไปขายได้มั้งไม่มีสักอย่างเลย อ๋อ มีนี่หว่า โอเค เราเอาของไปขายก่อนแล้วกัน โก
Welcome.
เออ ลุงสวัสดี ขาย ขาย โอเค โอเค ขยะค่ะแหม พูดดีๆก็ได้ เอาละครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ นานที่ไป